ก็สวัสดีอีกหนึ่งคลิปครับ เจอกันในป่ายูคาครับ ก็หลังจาก เมื่อเช้านี้ตี ผึ้งได้2รังครับ ก็มาเดินหามิ้มดูครับว่า จะมีมิ้มเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าครับป่าเดิมๆที่เคยหาแล้วครับ ก็จะหาดูสัก2-3ป่าครับไม่มียังไงก็กลับบ้านเดี๋ยวไปคั้นน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งก็ยังไม่ได้คั้นครับ อยู่ในรถครับผม โอเคครับเข้ามาแล้วก็ฝากติดตามรับชมผลงานให้จบคลิปด้วยครับผม ไปครับเดินดูค้นหาดูครับ ว่าจะมีหรือเปล่าครับรังมิ้ม ก็รังหนึ่งอยู่กอไผ่ครับ รังนี้หัวน้ำใหญ่มากครับ มิ้มใหญ่ครับ อยู่ต่ำครับอยู่พุ่มเล็บเจียวครับผม เดี๋ยวก็ถากถางครับเดี๋ยวตัด แล้วก็ตั้งกล้องให้ชมครับผม ใส่โค้นครับรังใหญ่ครับโดยถูกกินแล้วครับ อันตรายครับใส่คนแป๊บนึงครับโอเคครับตัดมิ้มครับผม เดี๋ยวถากถางเข้าไปนิดนึงครับ จุดคบควนกันครับ ใบไม้ใบเดียวครับต่ำๆตรงนี้ ก็ ดูอาการครับ ถ้ามีการมองเราก็ให้ใส่ควนไปเรื่อยๆครับ ต้นเลือดเหี่ยวครับถางเข้ายากครับ เดี๋ยวข้างล่างข้างบนข้างบน จะต้องตัดออกดีๆครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ต้องใส่ควนนี้ครับผม ใส่เรื่อยๆครับ ใบไม้แห้งครับ จุดแล้วก็เป่าครับ แบบนี้ครับโอเคครับ สะดุ้งควันก็ใส่ได้เลยครับ ดุอยู่ครับบินสวนมาครับใส่มือไป หนึ่งดอกครับ ดุทุกชนิดนะครับไม่ว่าผึ้งหรือมิ้มครับ ก็ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ มีตัวพุ่งออกมาใส่หรือจู่โจมยังไงก็จุดควันไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เป่าให้มันมอดครับ เป่าให้มันดับครับแล้วก็จะเกิดควันนิดๆอย่างนี้นะครับ ก่อนจะตัดก็ใส่อีกรอบนะครับ ควรครับเพื่อความปลอดภัยครับ ย้ำเสมอนะครับเราต้องปลอดภัยนะ อย่าประมาทนะครับตีมิ้มหรือตีผึ้งครับโอ้น้ำเกี่ยวหัวครับ น้ำเกี่ยวครับ ไอ้โม่งก็ใส่ไว้ครับเพื่อป้องกันครับ เผื่อสวนออกมาจะได้ดึงทันครับ ใส่ควันกันครับ ดุครับบินใส่มือครับ ผึ้งมิ้มหลังฝนก็ประมาณนี้แหละครับ ตัดครับ เดี๋ยวครับไม่มีจังหวะหนีบครับ หัวติดหนาม รังขาดครับไม่รู้ติดอะไรครับ ดูก้อนน้ำครับกับเกสรดอกไม้ครับ สวยงามครับนี่ครับ เต็มก้อนเลยครับ โอเคครับ เอารังออกมาแป๊บหนึ่งครับ ใส่ค้อนกันครับ รังครับ โอเคครับผมขอรังแล้วกันครับเอาไปขายคู่กันกับก้อนน้ำครับผม ไปครับไปกันต่อครับผมไปดูรังใหม่ครับ สวยๆครับหนึ่งครับ รังก็กำลังสวยๆครับ ก็คงต้องขึ้น ไปแล้วก็ตัดลงมาครับผม ไปครับ โอเคครับลุยครับ เรียบร้อยครับโน้มลงมาตัดข้างล่างครับ ก้อนน้ำก็ปิดตาสวยอยู่ครับ ตัวอ่อนก็โอเคครับ โอเคครับตัดครับ ครับได้มาแล้วครับ ก้อนน้ำก็ปิดตาสวยอยู่ครับ ตัวอ่อนก็พอได้กินครับผม40 บาทครับ พอได้เพิ่มครับผม ไปกันต่อครับหารังใหม่ครับผม เจอโคตรมิ้มครับ หัวน้ำนี่น่าจะได้สักเป็นกิโลครับผม ไปดูใกล้ๆครับ รังใหญ่มากครับ ลงครับ เดี๋ยวตั้งกล้องครับผมถูกกินแล้วครับ เดี๋ยวน้องจะแตกไปใส่ครับผม จู่โจมครับ ใส่หน้ากากแล้วกันครับ ตัดลงมาแล้วครับ ยักษ์ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเขี่ยตัวแม่เอาก่อนครับ ต้นน้ำครับ ใหญ่มากครับ ดูครับ สุดยอดเลยครับ นะครับเราก็ค่อยๆปัดตัวแม่ออกครับ น้องโดนควันแล้วก็ไม่ค่อยดุครับผม นี่ครับหมดแล้วครับ สุดยอดมากครับ บักใหญ่เลยครับ หัวน้ำครับ โอเคครับไปกันต่อครับผมรังนี้สวยงามมากครับผมผึ้งใหม่รังหนึ่งครับนี่ครับนี่เดี๋ยวพุ่มครับ ก็รังยังไม่หย่อนครับ จับได้ประมาณ 3-4 วันครับ ก็ออกหากินแล้วครับอยู่แน่นอนครับผม ย้อนแสงในนี้นะครับ โอเคครับถ่ายให้ดูแค่นี้ครับเดี๋ยวค่อยมาตีครับผมถ้าไม่หายนะครับ ไปครับหามิ้มกันต่อครับผม อยู่ต้นคูณครับเล็กๆขึ้นง่ายครับผม อยู่แบบนี้ก็ขนมหวานครับนี่ครับ มิ้มเล็กครับ โอเคครับจุดครบควันใส่ครับ มองหน้านิดๆครับ ขอตัดเลยครับมือเดียวครับผม เขย่าครับ กำลังสวยครับ ทั้งรังทั้ง ก้อนน้ำครับผม สวยงามครับแบบนี้โอเคครับไปกันต่อครับ รังที่4แล้วครับ รังหนึ่งครับ ก็เห็นเขามาตัดยูคาครับนึกว่าหายแล้วครับ แสดงว่าเขาไม่เอาครับครับ ก็เป็นพุ่มน้ำเลยครับเอายาก นั่นแหละครับรังดำๆนะครับ จะตัดไม้ให้ชมครับผม ก็น้ำสวยมากครับปิดตาสวยเลยครับ นี่ครับ รังก็กำลังขาวอ่อนครับ โอเคครับแพ็คใส่ถุงแล้วไปบ้านครับผม เดี๋ยวไปรับชมผลงานที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะได้สัก5ลังนี่แหละครับมิ้ม ก็ คลิปมิ้มนะครับคลิปผึ้งเมื่อเช้านี้ก็ตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ติดตามรับชมได้ครับเดี๋ยวไปรับกันครับผม ถึงรถแล้วครับ ก็เดี๋ยวแพ็คใส่กล่องครับ ใส่ถุงแล้วก็ใส่กล่อง โฟมแล้วกลับบ้านกันครับผม สำหรับ คลิปที่2ของวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลาด้วยหัวน้ำมิ้มสวยๆครับปิดตาครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ผลงานวันนี้ครับ มิ้ม 5-6 ลังครับ ใส่น้ำแข็ง ให้มันเย็นๆไว้แล้วครับ นี่ครับลังที่ก้อนน้ำใหญ่ๆส่วนลังนี้ที่ ใหญ่สุดนะครับ ก็สภาพ ยับนิดนึงครับ แต่ลูกค้าก็ไม่น่าติแล้วครับเดี๋ยวเขาเอาไปกินกับนี่ครับลังเนี่ยครับ เดี๋ยวว่าแชทบอกลูกค้ามารับครับ ให้มันเย็นแป๊บนึงครับ ส่วนน้ำผึ้งก็คั้นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นครับ แค่ลอกสติกเกอร์ครับ8กลมครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ